สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมตี้จากช่อง XTC Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในเกมของ Marvel Future Revolution นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพูดคุยในเรื่องของการหาเพชรฟรีจากเกมนี้นะครับว่า เราสามารถหาเพชรฟรีเนี่ยได้จากช่องทางไหนบ้างโดยที่ไม่เติมเลยแม้แต่บาทเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมให้ดูก่อนนะเพชรฟรีผมเนี่ย 5,725 เพชรนะครับคริสตัลเนี่ย ไม่ได้เติมเลยนะครับและใช้ไปแล้ว 1,600 แสดงว่า เล่นเกมนี้มาผมหามาได้แล้วทั้งหมดคือ 7,325 เพชร นะครับถามว่าเยอะไหมสำหรับคนที่ไม่เติมเงิน ผมมองว่าเยอะ ใน ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนที่ เล่นแบบเล่นไปไกลเล่นไวกว่าผมแล้วเนี่ย ถือว่าผมอาจจะหาได้น้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เราหาเพชรได้จากไหนบ้างนะครับอันดับแรกนะครับ ในส่วนของการท้าทายนะครับ การท้าทายเนี่ยถ้าเป็นภารกิจประจำวันต่างๆนะครับ ไม่มีเพชรให้นะ แต่เราจะได้เพชรจากการที่เราลงท้าทายตรงนี้นะครับแล้วก็ อัปเกรดแล้วก็ battle นะครับ3อันนี้ ได้ เกรดของ ID ร่วมกันนะครับ ซึ่งเกรดของ ID เนี่ยจะแจกเพชรให้เราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เกรด 1 ไปจนถึงเกรด 10 นะครับเกรด 1 เนี่ย ได้ 200 นะครับ เกรด 2 ได้ 300 เกรด 3 ได้ 400 และในทุกๆเกรดที่เพิ่มขึ้นจะได้เพชรเพิ่มเกรดละ 100 เสมอ นะครับแสดงว่า สมมุติถ้าแค่เกรด 9 กับเกรด 10 เนี่ย2อันนี้รวมกันก็ได้ 2,100 เพชรแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมยังอยู่เกรด 8 ถ้าผมจบเกรด 8 ได้ผมได้ 900 จบเกรด 9 ได้ 1,000 จบเกรด 10 ได้ 1,100 แสดงว่า ถ้าผมเล่นเกรด 8 จนถึงเกรด 10 ผมจะได้ทั้งหมดคือ 3,000 เพชรเลยทีเดียว เยอะนะครับ จาก 5,000 ตรงนี้ผมกลายเป็น 8,000 เลยนะฮะ ได้เยอะนะครับ ในส่วนของของสะสมนะครับพวกนี้จะได้อย่างละครั้งนะครับ เรามาดูตรง costume นะฮะ costume เนี่ย1เซต costume จะได้ 50 เพชรนะครับ แล้วทุกๆตัวละครก็จะมีเซต costume ของตัวเอง นะครับ ก็จะได้ costume เซตละ 50 เพชรเหมือนกันนะครับอย่างเช่น Star-Lord เนี่ยฮะ ได้ 50 50 50 50 คือแยกจากกันเลยนะครับดังนั้น ถ้าเก็บ costume ตัวหลักครบแล้วนะครับมาเก็บของตัวรองด้วย นะครับเพื่อที่จะเอาเพชร ให้ครบ 50 นะครับไม่จำเป็นต้องอัปเกรดขึ้นเป็น 5 ดาว 6 ดาวนะครับได้ 1 ดาวมาก็ถือว่าได้แล้วนะฮะ เก็บ 1 ดาว 4 ชิ้นก็ได้ เพชรแล้ว 50 นะครับ ตา Battle นะครับ 1 เซตได้ 10 15 20 ไล่ขึ้นไปนะครับ ตามเลเวล นะครับ มากสุดที่เลเวล100 จะได้ 20 นะฮะ ถ้าเลเวล 50 ได้ 10 เดียวนะครับ 70 80 ได้ 15 อย่างเงี้ยครับ ก็ ไปไล่เก็บเอานะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะได้จาก การที่เราลงส่วนของ Bit Creed นั่นเอง Omega Card นะครับ เก็บครบเซตจะได้ 50 นะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ดที่เซตใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างของมิกาเดีย 2 เนี่ย นะฮะ6ใบ อันนี้ได้ 200 นะครับ ถือว่ามันได้ยากกว่านะครับ เนี่ยการ์ด Dark Zone เห็นไหมครับ อีกหน่อยก็ต้องไปเล่น Dark Zone กันก็ต้องเก็บการ์ดพวกนี้เหมือนกัน ของสะสมที่หาได้จากกล่องในด่านทุกด่านนะครับ เก็บครบเซตได้ 5 นะครับ อันนี้ได้น้อยหน่อยเพราะมันได้ชัวร์ๆของใช้นะครับ ของใช้นี่ก็ได้น้อยหน่อยเพราะมันได้ง่ายๆนะครับ ได้ 5 ได้ 10 15 นะครับ ในส่วนของของสะสมก็หมดแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ บันทึกกิจกรรม ในแต่ละเมืองจะได้เพชรของเขาเองนะครับ New Stark City จะได้ทั้งหมดคือตอน 70 ได้ 50 เพชร ตอนทำกิจกรรมครบ 150 ได้ 100 เพชรนะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองอย่าง Hydra Empire จะพิเศษหน่อยคือได้เพชรแล้วรอบเดียว นะครับ เพราะกิจกรรมเขาน้อย 60 กิจกรรมได้ 100 เพชร ส่วนที่อื่นนะครับ มิดกาเดีย แซนเดอร์สคา พวกนี้ได้2นะครับ สคาได้ 2 รอบนะครับ นะ60 ได้ 200 นะครับ 160 กิจกรรมได้ 250 มิดกาเดียนะครับ มาดูมิดกาเดียหน่อยเพราะขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับ 70 ได้ 150 180 ได้ 200 เห็นไหมฮะหมดแล้ว นะครับ พวกนี้รับได้ ID ละ 1 รอบเท่านั้นนะครับ เพราะ ทุกตัวใช้ด้วยกันนะครับ เราหาจากไหนได้อีกนะฮะ Battle Challenge นะครับ Battle Challenge เนี่ย จะได้ ของหลายอย่างแล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบ Battle Challenge ก็คือการไต่หอของเกมอื่นๆนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สิ่งที่จะทำให้เราได้เพชรเยอะที่สุดในเกมและได้ตลอด นะครับ คือในส่วนของ Ranking นะครับ การจัดอันดับ Omega War กับอันดับ PVP สงครามมิตินะครับ 2 ตัวนี้ เป็นคอนเทนต์ PVP ซึ่ง แจกเพชรจากแรงรายสัปดาห์ นะครับ Omega War นะครับ จะได้ ถ้าอันดับ 1 ได้ 1,300 เพชรเลยเห็นไหมครับ แต่ส่วนตัวผมไม่สามารถไต่ rank ขึ้นไปลำดับสูงๆได้ ผมอยู่ประมาณ 10 ถึง 25 เพราะผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ แล้วผมเล่นไม่เก่งด้วยเกมแนวแอคชั่นเนี่ย แต่ผมชอบ Marvel แล้วผมชอบ MMO กับพวกเกม RPG อยู่ นะครับ ผมก็พอใจของผมระดับเนี้ย นะครับ ผมก็ได้สัปดาห์ละ 150 ถึง 100 เพชร ก็โอเค นะครับ เดือนหนึ่งได้ 400 เพชร ถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามาเดือนละครั้ง ผมก็เปิดตัวละครฟรี <laughs> ทุกๆเดือนนะครับ สงครามมิตินะครับ ทุกๆสัปดาห์มีการ reset ให้เหมือนกันนะครับ เหมือน Omega War เลย อันดับ 1 ได้ 700 นะครับ อันดับ 2 ได้ 600 อันดับ 3 ได้ 500 ไล่ลงมานะครับ แล้วก็ มาดูว่า rank ของเราอยู่ rank ไหนนะครับ ถ้า rank อยู่ระดับ Master 3 ก็ได้ 120 อยู่ Avenger ก็ได้ 150 อันนี้ไม่ต้องติด top 10 อะไรก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ บอล1นะฮะได้แค่ 40 เพชรนะครับ ได้น้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆไต่ไป แล้วอีกจุดหนึ่งที่ได้เพชรนะครับ ก็คือในเรื่องของอีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้ที่มีก็คืออีเวนต์ login นะครับ 14 วันได้ 500 เพชรนะครับ อีเวนต์ login ประจำเดือนนะครับ 7 วันได้ 200 เพชร แล้วก็วันที่ 21 ได้อีก 300 เพชร แล้วก็จะมีภารกิจของ Nick Fury นะครับ ทำครบ 1 หน้าจะได้เพชร 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ทำ ทั้ง ID รวมกันนะครับ ของ New Stark City ได้ 100 นะครับ Hydra Empire ได้ 150 Sanders ได้ 200 Midgardia ได้ 250 แล้วก็ Sakaar ได้ 300 นะครับ ก็ถือว่าได้เพชรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนหลังจากนี้นะครับจะมีที่ไหนได้เพชรเพิ่มอีกนะครับ ก็ต้องรอในเรื่องของตัว อีเวนท์ที่จะมาในอนาคตนะครับ รวมถึงระบบใหม่ๆที่อาจจะเปิดเพิ่มขึ้นมาในอนาคตนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของการหาเพชรฟรี ซึ่ง น่าจะเป็นข้อมูลประกอบให้กับหลายๆท่านนะครับ เพื่อใช้ในการไปหาเพชรสำหรับคนที่เล่นสายฟรี แล้วก็ไม่อยากจะเติมเงินเลยนะครับ หรือว่าคนที่จะเติมเงินแต่ว่าไม่อยากเติมเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถหาเพชรฟรีได้จากวิธีการต่างๆ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ สำหรับท่านที่รับชมแล้วรู้สึกว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่าอยากจะ คอมเมนต์แนะนำผมเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ ให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ